กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้มาติดตามตัวเลขกับคุณแม่วะเนาะครับเนาะเพราะว่าได้ยินข่าวเพิ่น ว่าถูกมาหลายงวดครับผมเพิ่นมีโชคมีลาภมาหลายงวดอย่างงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นได้ทั้งล่างทั้งบนเลยครับท่านผู้ชม มื้อนี้พอเที่ยงเองก็จะพาท่านผู้ชมมาสอบถามกับคุณแม่วะเพื่อเอาไปเป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นแนวทางครับใครชอบกระจัดขัดกระพานครับผมบ่ว่ากันเนาะไปครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็เพิ่นกำลังขายของอยู่ครับเพราะเป็นร้านขายส้มตำครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงหันกล้องให้เบิ่ง แม่ว่า บ่ไกลบ้านพอเที่ยงครับท่านผู้ชมบ่ไกลบ้านพอเที่ยงแต่ว่า ก็บ่เคยได้ยินข่าวยักเทื่อเพิ่งได้ยินมา2งวดละครับในงวดผ่านมาคือกันยายบัวก็บอกว่าลองมาขอก็แม่ว่าเบิ่งว่าซั่นพอเพิ่นได้หลายงวดปรากฏว่าเขาทั้งล่างทั้งบนครับพอเที่ยงเขาบ่ได้มาติดตามเนาะมื้อนี้เลยจะติดตามไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องก็ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมลองเบิ่งเนาะชอบก็จัดขัดกระพานยังพอเที่ยงบอกล่ะครับผมไปครับท่านผู้ชมไปฟังนำกันเลยจากปากยายวะครับผมว่าจะให้ตัวใดเป็นตัวเด็ดๆสำหรับงวดนี้ นะครับท่านผู้ชมไม่ว่าเราก็เป็นแม่ค้าขายส้มตำเนาะ ส้มตำอร่อยที่สุดของตำบล ปทุมครับผม
ว่าองค์จังหวัดอุบลว่าจ้า
ของจังหวัดอุบลเนาะของจังหวัดอุบลครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือคุณพ่อสมพรครับผมสวัสดีครับลุงสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มาสอบถามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องคือได้ยินข่าวว่าโชคดีมาหลายต่อหลายงวดแท้
โอ้ยมันก็จักสิว่าอันใดเว้าไปก็สิว่าตัวกัน
พอไปว่าตัวกัน
แล้วแต่ดวงแล้วแต่วาสนาของคนมันแข่งหยังแข่งได้แข่งวาสนาแข่งบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเที่ยงขออนุญาตว่างไม้ให้ลุงเราจักแป๊บหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เพราะว่าขันบ่มีไม้มันจะเสียงบ่ค่อยดังครับเสียงรถจะหลาย เอาว่าให้ฟังในลุงได้ตัวเลขมาจากไสครับผม
ก็ ความฝันนั่นล่ะ
เป็นความฝันแม่นบ่
แม่น
เขามาจากงวดล่ะครับ
อยู่แต่กี้มันก็เอาเรื่อยอยู่นั่นแหล้วแต่ว่าช่วงมันก็พักมาหลายงวดแล้วมันบ่เข้า
แต่ว่าก็คือได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาได้ทั้งบนทั้งล่าง
ห่วยแล้วทั้งตัวหน้าตัวหลังแล้ว
โอ้ได้ทั้งตัวหน้าตัวหลังพร้อม โอ้ได้ทั้งหน้าทั้งหลัง
แม่น จนได้เฮ็ดม่วนจังซี่ล่ะ
ตัวหน้าได้แม่นหยัง
อิหยังเฮือตัวหน้าจำบ่ได้เว้ย
174บ่
จำบ่ได้ตัวใดวะ
<laughs> เฮาก็ลองมาถามเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ก็
ลองมาถามเบิ่งเสียงรถก็จะหลายแน่เพราะว่าเป็นที่ชุมชนครับผมท่านผู้ชมเป็นที่ชุมชน
อืม
อิหยังล่ะ
ยังตีรถละไอ้
คันสิว่าห้วยคันฝันดีปานคือบ่ซื้อเองว่าสิว่าเนาะ
ก็เอามาแบ่งปันครับท่านผู้ชมเนาะถือบ่ถือบ่ว่ากันครับผมเฮาก็ เฮ็ดหาไปให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็คือ
แม่น
แม่นเป็นแนวทาง
แม่ว่าเจ้าของสูตรส้มตำแซ่บของจังหวัดอุบลครับผมจักแซ่บบ่แซ่บหรอกครับอยู่มาได้เป็น 30-40 ปีแม่นบ่แม่ว่า
แม่
แม่น
เนาะ
30เกือบ30 ปีละ
30 ปีครับเบิ่งที่เบิ่งอยู่ในที่ถึงว่าบ่แม่นว่าที่ เพื่อนจังไหนล่ะที่เป็นเส้นทางหลักแต่ว่าก็มีคนมาซื้อบ่ขาดครับแต่ละมือแต่ละเว้นเนาะ
21 นี่
ครับผม
ตำบักหุ่งนี่ล่ะ
นั่น พอได้กินน้ำตำบักหุ่ง
ตบเฮียนกับตำบักหุ่งนี่ล่ะเฮ็ดเฮียนกับตำบักหุ่งนี่ล่ะ
พอได้ <laughs> มันก็มีแนวได้อยู่นั่นเนาะทั้งได้ทั้งอันนี้ล่ะ
แม่น
มาลุงบอกให้ฟังแหน่งวดนี้
งวดนี้บ่ฝันนี่เด้อ
เอาความฝันนั่นล่ะก่อน
เพิ่นมาซิมใส่หูตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ ได้ยินว่าอีหยังนะคะ
เอาความฝันไปเลยความฝัน
เพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นมาซิมใส่หูจักสิแม่นสิแม่นสิว่าตัวหรือบ่ตัวเขาก็บ่จักเนาะ
ครับผม
เพิ่นฝันเพิ่นซิมใส่หูว่า33
โอ้33เลขเป๋า
เลขเป่า จิกในล่ะงวดนี้
แต่สิแม่นบ่แม่
เอาให้ถามสักก่อนเนี่ยงวดก่อนว่าได้ตัวใดก่อนที่มันได้นั่น
ตัวนี้หือตัวห่อ
คือยายงวดก่อนนี่ยายได้ตัวใดก่อน
สุดท้ายหือ
สองหาเนาะ
2 หาแต่ว่าเขาไปหาซื้อยากเนาะ
บ่ได้แล้วเขาบ่รับเลย
มันบ่ได้เขาบ่รับเลย2 หาบ่รับเลยเต็มๆ
07 ได้ 07
โอ้ได้ 07
เลย
แม่น
2หาแล้วบ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ไป
ฝันอัน
ก็ยังใครอยู่นั่นยังไปได้07อยู่เนาะ
2หาเขาบ่รับ
อันที่ว่าได้นี่เป็นแนวความฝันคืองวดนี้แม่นบ่คะ
บ่นี่ต้นนี้สิมาซิมใส่หูนี่คือ 5 ปี6
โอ้ซิม
ปีจะสิมาซิมเทื่อนึง
โอ้ซิมใส่หูเลย
นานๆนานๆจะพอ
แม่นมาซิมใส่หูพ่อใหญ่เราเลย
นานๆจะได้ยิน
แต่ว่าซิมเที่ยวก่อนน่ะเพิ่นว่า53มันก็ออก35
โอ้ออกตัวกลับ
ครับ
แม่น
โอ้ตัวกลับก็ถือว่าถือได้ถือว่าถือ
แต่ว่า
มีคนส่วนมากก็ซื้อ35ก็ต้องซื้อ53ไปนำซื้อ 53ก็ต้องซื้อ35ไปนำเป็นบ่ลุงเนาะ
แม่น
แม่น
มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเลข8กับเลข3ตัวเดียวกัน
ไม่งวด
โอ้ย
ที่ผ่านมาไม่ใช่งวดนี้
งวดนี้ว่าเว้าหมายถึงที่ว่ามีคนมากระซิบหูเพิ่นนี่ 33 เลข8 กับเลข 3 มันก็ตัวเดียวกัน
แม่นงวดนี้อัน 33 อาจสิเป็น 88 ก็ได้หรือสิเป็น 38ก็ได้
โอ้
เออก็อาจจะเป็น
มันต้องจังซั่น
33หรือว่า83ก็ได้
หรือว่า 28จังซี่บ่ว่า
ก็ได้
28บ่คือ
88 <laughs> บ่แม่นบ่
มันสิเป็น88คันคือวันตีเนาะ
ครับ
ตีนั่นเขาว่า33ซิมใส่หูแล้วแต่เราบ่เว้าให้ฟังไง แต่วันนี้ก็แล้วเขาก็เลยบอกเราก็เลยบอกว่า
ส่วนมากเจ้าของฝันนี่
สร้างเป็นแหน่ซิมใส่หูสิตัวอยู่บ่เราสิลุกไปตลาดตี
จำบ่ค่อยได้ดอกแต่ว่าจำได้ตัว 33นี่
โอ้ 33นี่จำได้
3
จำได้เป๊ะเลยลุกขึ้นมาจำเลยเพราะมันจำ
เป๊ะเลยแม่นบ่
สิ
ง่าย
คิดตัวสู่เสื้อจำบ่ได้
ผู้เสือจำบ่ได้
อ๋อ
มี
อีกตัวหนึงก็59
59เท่านั้นแล้ว
59
แขนมันกดมันคือ59
โอ้ 59 59นี่ได้มาแต่ไสลุง
แม่น 59นี่ความมักของเจ้าของ
โอ้เป็นความมักความชื่นชอบส่วนตัว
แม่น แม่น
แต่33นี้คนมากก็กระซิบใส่หู
แม่น
ให้ได้ยินเลยแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าส่วนตัวแล้วคันว่าฝันนี่สิจำบ่ค่อยได้แม่นบ่
บ่ค่อยได้แต่ 33นี่จำได้
แต่ว่าตัวนี้ 33นี่ชัดเจนเลยแม่นบ่ลุง
ชัดเจนเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
อ๋อ
33แต่ว่าซื้อไว้แล้วเอามาโชว์เบิ่งลอตเตอรี่
โอ้เอาลอตเตอรี่มาสู้เบิ่งเด้แม่นบ่
ซื้อไว้แล้ว
อ๋อ 33
33
คัน
33 83 38
ยังแม่ว่านี่ครับพอสมพรนี่เพิ่นก็มาอยู่นี่โดนน่ะเนาะ
แม่น
ครับท่านผู้ชม แต่ว่าส่วนมากคันเป็นบ้านข้อบ้านอันบ้านข้อหรือว่า เป็นอีหยังกละบ้านลงห้องแฮหมู่ 3นี่ครับแต่ส่วนมากจะมีคนนอกพื้นที่ครับมาจับมาอยู่กันแต่
แม่นแล้วแม่
หลายหูหลายคนหลายพ่อหลายแม่
โดนครับท่านผู้ชมบ่แม่นคนในพื้นที่เนาะลุงเนาะ
หลายพ่อหลายแม่
แม่นบ่ส่วนมากบ่แม่นคนในพื้นที่เนาะบ่คือบ้านกุลาดเพิ่น
หลายพ่อหลายแม่
บ้านกุลาดนี่เขาเจ้าอยู่มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย
เอ๊ะนี่โซ่โซ่เอาโซ่เรื่องนี่
นี่เด้
หาเบิ่งครับท่านผู้ชมเบิ่ง
นี่ดิ
นี่ยายว่าจัดไปแล้วมื้อนี้งวดนี้รางวัลที่1ครับผม รางวัลที่1เด้อท่านผู้ชมเด้อ
เรื่องนี่
อ๋อ33ก็จัดไปชุด2ใบครับ59ก็2ใบเนาะ625 459 625 459 625 833 625 833เอา ก็ขอให้เป็นรางวัลที่1เด้อแม่ว่าเด้อเด้อพ่อสมพร
ครับ
มันหมานกันสมุทุกคนครับผม
ครับ
เลขหาเก่า
มันเป็นการส่วนตัวหาเก้านี่ก็ตรงกันกั
สาธุ
บอันทะเบียนรถเฮา
โอ้เนาะ
อืม
ว่าให้ฟังในงวดก่อนนี่ฝันว่าจังไดเนี่ยก่อนที่ว่าได้2หากับ70นี่แม่ว่า
แต่ฝันมาจากไหนแต่ว่ามันสวดมนต์มันจำบ่ได้เนาะ สวดมนต์นี่จำบ่ได้แต่ว่าก็มาเห็นลูกเขยเอารถมา
มันตรงกันนะ
มันตรงกัน
มันตรงกัน
แม่น
เป็นเลขป้ายทะเบียนรถบ่
แม่น
แม่น
ทะเบียนรถมัน2539
อ๋อ2539
โอ้ทะเบียนรถ
แม่น
แม่น
คนมีดวงคือว่าอะไรเนาะ
ซื้อ เขาบ่รับเลย
เขาบ่รับ
คนมีดวงครับท่านผู้ชมถึงว่าเห็นทะเบียนรถก็สามารถออกมาแปลเป็นตัวเลข
รถมันขี่ไปอยู่บ่
สาวกับฝันแม่นนะ
ได้เนาะ
รถมันขี่ไปอยู่บ่
แม่นบ่
แม่นลูกสาวนี่ฝันแม่นแม่แม่เอ้ย
อ๋อ
ที่ว่ามันออก29ลูกสาวนั่นฝันมาได้ขับรถ ถอยหน้าถอยหลังเลขออก29โลรถเธอเลย
อ๋อแสดงว่าครอบครัวเพิ่นนี่เป็นคนมีเส้นมีดวงนี่ครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าจะเป็นตัวยายว่าหรือว่าลุงสมพรหรือว่าลูกสาวเพิ่นแม่น
มีโชคลาภในทางนี้
ในมีโชคลาภในทางนี้
มีแล้วปี63นั่นตลอดปีเลย
โว้ยเราถือ
อุ้ยพ่อ
แต่
โอ้โห
ใหญ่จนเบ้าเลยเด้ออาเชื่อง
ถือว่าหลาย หวยถือ
ครับ
พ่อใหญ่จนเบ้าเลยเว้ากับน้ำวัวกับเบ้าเนาะ
ว่าเนี่ยหน่อย ถือไป
คันถือคักปานนี้
10ต่อกันเลย
คันสิคือถือคู่งวดปานนี้มันเป็นงวดละอันนี้ได้งวดละหมื่นกว่า
อะไรเลย
แต่ว่าบ่มักซื้อใต้ดินไง
อ๋อเพิ่นได้สมัครจะได้เป็น
คันถ้าซื้อใต้ดินนี่ได้
สมัครจะได้เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาล 2ตัว 3 ตัว
แม่นหน้าหลังหน้าหลังหน้าหลังเลย
อ๋อ ก็แสดงว่าคุณแม่ว่าเพิ่นก็สนับสนุนเป็นของรัฐบาลอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะขึ้นภาษีให้ประเทศชาติ
อืม
ก็บ่ว่าหรอกครับเอาภาษีประเทศชาติมาเฮ็ดหลังคามื้อนี้ล่ะลุงสมพรว่าหลังคานี่ก็ได้ย้อน
เออก็ได้มา
เพิ่นฝันดูจังซี่ล่ะครับท่านผู้ชมฝันดูไปซื้อลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งแล้วก็ได้มางวดละหมื่นสองหมื่นครับท่านผู้ชมก็ได้มาเฮ็ดหลังคาเนาะ เก็บเบิ่งครับท่านผู้ชม
บัวก็เราจนเราก็จนมาว่าได้พญายในแม่พรจนว่าได้โอ้มันถือกอันนี้นี่มันบ่แม่นธรรมดาดอกเพิ่นว่า
มาธรรมดาแล้วเป็น10งวดปานนั้นเนาะ
เจ้านี่
ต่อกันเลยเลย
ปีต่อเลย
ต่อกันบ่มีเว้นเลยแม่นบ่ลุง
ปี 63นั่นเบิดปีอะ
โอ
ที่แรก้ว่าบ่ถือกบ่ใช่ก็มาตรวจเบิ่งดีใจด้วย เลขหน้าสามตัวก็จำบ่ได้เนาะ
<laughs> เออเนาะ
เอาว่าอันที่ว่าต้นปีมึงหันนั่น ที่อีหยังนอลุงนั่นแล้วยัดให้น่ะลงมันมีใบเดียวลงท้ายด้วยหา255น่ะนะ092ว่า255นั่นนะวันที่2นั่น ได้2ใบ
ในรางวัลที่สอง
แม่น
โอ้รางวัลที่สองก็ถึงมาแล้วท่านผู้ชม
ที่สองแล้วก็ได้
งวดนี้ล่ะครับท่านผู้ชมแม้ว่าพอสมพรว่าสิเอารางวัลที่หนึ่ง
คืออยู่
<laughs> เมื่อปรับเพิ่นก็ปรับปรุงห่านเพิ่นอย่างคักเลยครับท่านผู้ชม ก็สมเพิ่นบอกอยู่แต่ก่อนพอเที่ยงมาเห็นเปิดเลื่อนเลย
เว้าความฝันให้ FC เพิ่นฟังในที่ที่ฝันว่าผู้ว่ามามักว่าอันนั้นอันนี้นั่น
โอ้
โอ้เอาเว้าความฝันเนี่ย
อันฝันนั่นอัน มันเป็นอันนี้อันวันเกิดเนาะ มันเป็นอันหยังก็อันครบรอบวันเกิดวันที่20นั่น วันที่21โอเล่ อันมูลของลูกสาวนี่นะเอาอัน พอเที่ยงเอาอัน ลอตเตอรี่มาให้
ครับ
62 บัดนี้บ่ได้นอนิมื้อนั้นเอามาให้มื้อวันที่ 21นั่น
ให้วันเก ด ให้วันเกิดเพิ่น
บ่ได้นอน
ครับ
อะวันที่21บ่ได้นอนนอนบ่หลับแล้วฮอดตี 3วันที่22นั่นมาฝัน มาเพิ่นผู้เพิ่นเอาลอตเตอรี่มาให้นี่มามักเจ้าของก็มักเพิ่น
โอ้
<laughs> เจ้าของก็มักแห้งแห้ง มันนี่มักแล้วในความฝันนั่นไปไสก็นำแล้วบัดนี้ผู้ใดสิมาใกล้ก็ตีเขา
อืม โอ้
คือถูกแล้วบ่เลยว่า
คันฝันแนวนี้ได้เก่านี่ตัวเลขที่เราซื้อไว้ถือว่าเป็นตัวเลขที่มันจะออกเนาะ
ถือ บัดนี้มาฝันอีกบัดนี้มื้อคืนวานนี่ฝัน แต่บอกก็ค่อยบอกกับเจ้าดอกว่านะบัว
ยังขึ้นบ้านบ่ได้เว้าบ่ได้มา
ว่า ได้บอกกับพ่อใหญ่ ว่าเฮ้ยเลขเฮามามันเข้าแล้วบ่ ซื้อเลขมาเนี่ยมีเกตเก่านำ
อื
เออลืมบอกว่ามีเกตเก่ามี3หาง
ม
มี 33 59 77 79
อืม 33 59 79
แม่นแค่นั้นแต่ว่า662นั่นเขาเอามาให้ซื่อๆ
โอ้
เห็นบ่งวดนี้หลายๆหม่องยังมี7เหลืออยู่
แม่นอยู่ครับท่านผู้ชมเหมือนอย่างแอดมินไอ้มันบอกนั่นล่ะ
บ่เป็น7 ใดก็71อ่ะ
ส่วนมากนี่จะยังมี7พ่วงครับ คล้ายๆว่าจะมา20งวดซ้อนคือเขาว่าบ่หรือว่าปีนี้ทั้งปีเพิ่นว่าจังซั่นบ่ <laughs>
33 33แล้วก็ตัวใดนะคะ
อ่า
แล้วก็ 59 79 แม่น
59 แล้วก็ 79 3 หางนะคะท่านผู้ชม
อันบัดนี้ก็ได้มาฝันว่า ได้ไปหิวเนื้อมาถุงบักใหญ่ ถุงบักใหญ่น่ะ
เนื้องัวเฮานี่บ่
แม่น
สดๆนี่แม่นบ่
แม่นสดๆเลยหิวมา
อุ๊ย คนฝันว่าคันส่วนมากนี่ฝันว่าคันได้เนื้อสิ
เออฟังก่อน
ถูกเลขเดะ
ก็คิดว่าอยู่เดะ
ไปเอามาแต่ไสเนื้อนี่
ก็จักเอามาแต่ใดแต่ว่า
มีคนเอาให้บ่หรือว่าตั้งก็ ในความฝันก็
แต่นี่ก็จำบ่ได้เนาะเพราะว่าหันได้หิวมาเข้ามาในเรือน
โอ
ถุงบักใหญ่หนึ่งเนื้อสดๆงามๆนี่ล่ะ
้ แดงกี่คืนเลยล่ะเนาะ
แม่นไปตลาด
ว่าแสดงว่ายายว่าต้องมีโชคอีกงวดนี้ต้องมีโชคอีหลีเบิ่ง
เยา
เพราะว่าเกี่ยวกับความฝันนี่บ่ว่าจะฝันว่ามีคนมามักหรือว่าฝันว่าได้เนื้อเอาเนื้อเข้าบ้านนี่ แสดงว่าจะมีโชคมีลาภอีหลีแนวฝันแนวนี้หลายๆคนตามที่พ่อเที่ยงเคยไปติดตามมานี่รู้สึกว่าคนนั้นจะมีโชคมีลาภอีหลีครับท่านผู้ชมเนาะ
จังว่านี่เตี้ยจักสิ
ในการที่ฝันเกี่ยวกับเนื้อเนาะ
แม่นฝันเกี่ยวกับเนื้อแนวนี้ เอาให้ถามเนี่ยทั้งสองคนล่ะบัดนี้ ระหว่างเลข3ชุดนี่บ่ว่าจะเป็น33 59 79 นี่แม้ว่ากับพอสมพรนี่มักตัวใดมักที่สุด
59 79
ให้มักตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งอะ
ตัวเน้นๆเลยค่ะ
ครับ
โอ้ยบ่คันมักบ่ มัก79แล้วข่อยมัก
โอ้มัก79หลายกว่า
แม่น33ก็มักอยู่
แต่ว่าหันคันว่าหนักกว่าหมู่ก็คือ79
79
แล้วลุงสมพรในบัดนี้
คิดว่า
ก็เลยเจ้าของฝันนั่นล่ะ
จะ โหเลขเจ้าของฝันก็คือ33แม่นบ่เพราะว่ามันยากได้เนาะสิจำได้เนาะความฝันเนาะ
แม่น
เขาจำบ่ได้หรอก
ครับ
พอมีคนมากระซิบใส่หูจำได้เรื่อยนี่มันก็แม่นอยู่ได้เนาะ
คือเสือสิหัวเขาล็อกเลยโลด เข้าสมองเลย
แต่ว่าก็อย่าว่าเด้อครับท่านผู้ชมยังเป็นฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเฮานี่ก็จะมีหลายรางวัลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะอย่างแม้ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
มันเลขสามตัวเขาตัวใด
79 ครับผม 3379 หรือว่าลุงสมพรนี่ว่ามัก33จังซี่ก็เป็นไปได้ครับอาจจะเป็นเลขล่างเลข3ตัวหน้า3ตัว
เก้าหรือแปด ได้เบิดนะ
3ตัวหน้า3ตัวท้ายจังซี่ครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าส่วนมากบ้านเพิ่นก็มีโชคมีลาภกันเบิดสุผู้สุคนครับผมราคาจะมักแต่เป็นของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมเพราะอย่างที่เฮาเคยบอกไปหลายครั้งหลายคราวแล้วครับว่าให้แค่เป็นแนวทางครับผมแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลเนาะครับท่านผู้ช่มเนาะเป็นแนวทางของงวดวันที่1
แม น
แม่นบ่ถือก็บ่ว่ากัน
สิงหาคม พ.ศ. 2564ครับผมขอบคุณครับขอบคุณถึงปะวะและถึงพอลุงสมพรครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ที่ให้ข้อมูลเนาะเอามาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้อง
ขอบคุณครับ ครับ
อันนี้ถูกว่าถูกก็จะว่ากันเด้อครับท่านผู้ชมมันก็เป็นความฝันครับท่านผู้ชมแต่ว่าที่พ่อเที่ยงมาติดตามให้เพราะว่าเพิ่นเคยเข้ามาหลายงวดแล้วงวดที่ผ่านมาก็ได้ทั้งล่างทั้งบนครับท่านผู้ชมว่าจะเป็น25หรือว่าจะเป็น70
อย่าว่ากันเถอะ ก็เคยได้
เขาเป๊ะเป๊ะครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงกะขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับสวัสดีครัับสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
ขอบคุณหลายๆครับ
ยายบ้านเลขที่เจ้าเท่าไหร่
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับ
236
236บ่
วันนี้
อ๋อบ้านเลขที่236เด้อท่านผู้ชม
สำหรับงวด
อันนี้แม่บัวถามให้เป็นพิเศษ
ที่เพิ่นให้มาเนาะก็จะมีอยู่แค่สามหางเนาะค่ะ
2
จะเป็น 33
3 6